คุณวิโรจน์ฮะ
ครับ
ทุกวันนี้ยังมีคนมาข่มขู่อยู่ไหมฮะ
ก็น่าจะเบาลงแล้วนะครับ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเตรียมพุ่งชนไป
นะ
ดาวเคราะห์สวยที่ไหนอีกไหมฮะ
จริงๆจริงๆเชื่อไหมว่าเราไม่ได้ ไปพุ่งชนเลยเลยนะ
โอ้
เราแค่ใช้ตรรกะของมนุษย์ปกติในการตั้งคำถามเท่านั้นเอง
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาก็ตอบไม่ได้อะเอาง่ายๆเราถามง่ายๆว่าไอ้สติ๊กเกอร์เหล่านี้มันติดแล้ว ไม่ต้องเข้าด่านช่างได้ด้วยเหรอ แล้ววิ่งขวาก็ได้ด้วยเหรอแบกน้ำหนักได้ด้วยเหรออ้าวแล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อืมอืม อืม
คนที่ผมถามก็ได้แต่อมยิ้มอ่ะ
อืม
ก้มหน้าก้มตาจริงๆมันถามว่ามันลึกต้องต้องใช้การแบบสืบสวนแบบ ไอ ซี เอ ซี แบบฮ่องกงไหมไม่ต้องนะครับที่ต้องเปิดแอร์เย็นๆเอาไฟสองหน้าอะไรไม่ไม่ต้องเลยนะฮะไม่ได้ต้องใช้
อืม
ดี เอส โอ ดี เอส ไอ อะไรเชิงลึกเลยนะแค่ถามด้วยตรรกะมนุษย์คนหนึ่งอะ
ฮะ
นะแค่นี้เราก็เจอแล้วแต่คำถามคืออะไรรู้ไหม ทำไมมันถึง สืบทอดปัญหานี้มายาวนาน
อืม
ถูกไหมทั้งที่ปัญหามันตื้นมากนะมันไม่ได้ลึกนะมันตื้นมากแต่ทำไมมันถึงปูพรมมายาวนานขนาดนี้
อืม ไปสิบสิบปี
ง่ายมากครับ เจ็ดแปด ปีหรือเก้าปีที่ผ่านมาหรืออาจจะนานกว่านั้น
อืม
ระบบคุณธรรมในระบบราชการมันหายไปอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นระบบวิ่งเต้นซื้อตำแหน่ง
อืม
ตั๋วฝากคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับมันก็เกิดจากฝากตั้งแต่ระดับบนรองระดับบนฝากกันมาเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเอาว่าผู้กำกับสนสนหนึ่งทุกคนที่ทำสถานประกอบการรู้ดีว่าใหญ่ที่สุดไม่ใช่ผู้กำกับ
โอ้ อืม
โอ้
เพราะว่ามันต้องส่งต่อกันไปหลายทอดคือจนกระทั่งว่าเขาเรียกว่าคนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดอาจจะไม่ใช่คนที่ มีอำนาจสูงสุดแล้วอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการส่งสวยข้ามเจเนอเรชันกันแล้วเพราะมันก็ฝากกันไปกันมาฝากกันไปกันมาเอาง่ายๆ
ครับ โอ้
ผมว่าข้าราชการโดยเฉพาะตำรวจหรือทางหลวงเนี่ยรู้ดีนะครับว่าคนที่มาเป็นนายเดี๋ยวท่านวิรุธตอบได้ว่าคนที่มาเป็นนายเนี่ยมาด้วยฝีมือหรือมาด้วยวิธีอะไรถูกไหม
โอ้
เดี๋ยวนะคุณวิโรจน์แล้วอย่างนี้ถ้าคุณวิโรจน์สามารถระบุได้เลยไหมว่าส่งไปถึงขั้นใหญ่สุดนะระดับไหน
ก็ส่งไปเรื่อยมันแล้วแต่ครับมันก็แล้วแต่สายไปขนาดไหนสุดท้ายคืออะไรนะเขาปราบถึงขั้นไหนอ่ะก็คือขั้นนั้นคือปลาปลาซิวปลาสร้อยสูงสุด
ฮะ อืม แต่ว่าคุณวิโรจน์เห็นข่าวไหมว่าที่เขาเรียกสอบกันในหลักสิบเองนะ
ฮะใช่ฮะ
เชื่อเชื่อไหมฮะว่ามีมีอยู่แค่
ก็อาจจะมากกว่านั้นแต่อย่างนี้แต่ผมบอกว่า
อาจจะมากกว่านั้น อืม
เราคงไปแก้ด้วยการปราบปรามไม่ได้เอางี้ฮะเรื่องส่วยเรื่องคอร์รัปชันถ้าแก้ด้วยการปราบนะครับมันมันมันไม่มีทาง แก้ได้เอาง่ายๆฮะ
อืม
ปปชเองก็ตามก็มีหน้าที่ปราบถูกไหมโอเคหลายคนอาจจะตั้งคำถามกับปปชชุดนี้แต่ปปชไม่ได้เพิ่งมีนะก็มีมาช้านานถูกไหม แล้วปปชในยุคก่อนๆก็ได้รับการยอมรับเอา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 ชุดที่เรายอมรับที่สุดก็มีถูกไหมแต่ก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้หมายความว่าไง
ค่ะ
หรือระบบการศึกษาคุณครูทุกคนสอนนักเรียนเป็นคนดีหมดนะฮะ เออแสดงว่าอะไรฮะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เป็นปัญหาเชิงประเด็นละแต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ เราแก้ในลักษณะเชิงประเด็นไม่ได้แล้ว
ต้องปราบยังไงคะ
อืม
อ่าหนึ่งระบบคุณธรรมในระบบราชการจะต้องมาละ
อืม
คือถ้าเกิด ยกเว้นเรื่องการซื้อขายตำแหน่งได้ การวิ่งเต้นต่างๆได้ต้นทุนของมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยมันจะลดลงถูกไหมโดยเฉพาะไอ้ระดับบัญชาการคือณวันนี้ถามว่าโทษหนักไหมวะเราเพิ่มกฎหมายวันนี้โทษก็อะไรนะ
อืม
ไล่ออกแล้วปปงยึดทรัพย์แล้ว
ครับ
มันมันจะหนักอะไรกว่านี้ครับแล้วโทษบางโทษมันอาจจะถึงประหารชีวิตด้วยซ้ำไปถูกไหมมันมันมันหนักกว่านี้คืออาจจะประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรแล้วอะซึ่งในระบอบประชาธิปไตยมันทำไม่ได้แล้วคือมันหนักแล้วนะครับดังนั้นการแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มโทษไม่ตอบโจทย์แล้ว
อืม อืม
แต่อะไรที่ทำให้เขายังกล้าทำอยู่ก็คือต้นทุนที่เขาต้องจ่ายเพื่อซื้อตำแหน่งมาไง
อืม
ถูกไหมครับ แล้ว
ตำแหน่งที่พอซื้อมานี่พอรู้รู้ตัวเลขไหม
สิบล้านหลักสิบล้าน
อันนี้
โอ้
เอาว่า
คือตำแหน่งอะไรครับ
เอาว่าผู้กำกับสถานีตำรวจ
โอ้
บางตำแหน่งนี่เป็นหลักสิบล้านแล้วกัน นึกภาพไหมครับอ่าอย่างนึกภาพไหมอย่างนั้น ถ้าเกิดเราลดเรื่องเอาว่าระบบคุณธรรมเนี่ยกลับคืนมาให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับต้นทุนของผู้บังคับผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ ลดลงก่อน ผู้ใต้บัญชารู้สึกภาคภูมิใจในการ ในการที่เราได้เป็นลูกน้องหรือได้ทำงานกับผู้บังคับบัญชาคนนี้ก่อน ไม่ใช่มาถึงปุ๊บผู้กำกับมาปุ๊บเรียกมาคิดว่าจะเรียกมาคุยแผนการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเปล่ามาแจกเป้าสวยอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ
อืม
แล้วผมทำยังไงแล้วหลายคนผู้ใต้บัญชา จะไม่รับก็ไม่ได้
อืม
เพราะถ้าไม่รับคืออะไรฮะ ผมเคยเจอคำพูดหนึ่งด้วยนะที่เขาอัดเสียงมาบอกว่าผู้บังคับบัญชาบอกเขานะมึงรับไปเถอะ
ทำไมคะ
หน้าที่อย่างมึงอะ ต่อให้มึงไม่รับชาวบ้านก็คิดว่ามึงรับ
โอ้
อ้าว
นึกภาพสิฮะแล้วจะทำไงแล้วถามว่าทำไมต้องรับถ้ายืนยันไม่รับ ผมถูกย้ายแน่ ผมถูกเพ่งเล็งจากนายคนนั้นแน่ถูกไหม
อืม
สุดท้ายจากที่ ไม่เต็มใจรับก็ต้องรับตำรวจเหล่านี้บางคนนะเขาเรียกว่าแม่บ้าน
อืม
ที่คอยไปเก็บสวยจากจากที่ต่างๆตามที่นายสั่ง
ฮะ
คราวนี้ถ้าไอ้นี่คือเรื่องนี้ต้องต้องแก้ก่อนสองเมื่อกี้บอกเราพูดถึงกฎหมาย
ครับ
ห้ามคิดว่าจะเพิ่มกฎหมายเด็ดขาด
ทำไมคะ
เพราะไอ้กฎหมายที่มันยุบยับเยอะแยะไปหมดเนี่ยแล้วให้อำนาจแบบล้นเกินกับเจ้าหน้าที่โดยใช้โดยใช้ดุลพินิจเนี่ย
เดี๋ยวเป็นผลเสียอีก
ไอ้นี่คือตัวหลักที่สุดเลยพอกฎหมายเยอะๆเคยได้ยินคำพูดไหมผมวนรอบรถคุณธิดารัตน์ผมหาคดีให้ได้ผมไปเดินรอบบ้าน
โอ้ เจอนงเจอแหนบเจออะไร
อ่าอ่าผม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 เดินรอบบ้านคุณเดียวเนี่ย
ครับ
ผมหาคดีให้ได้ผมเป็นฝ่ายปกครองผมหาให้ได้
โอ้ โหผมต้องกลับไปดูแล้วนะโอ้
เพราะกฎหมายมันเยอะมากแล้วหน้าที่สุจริตชนคุณต้องไประวังอะครับว่าก็กฎหมายมันมีตั้งกี่ฉบับกฎหมายท้องถิ่นด้วยกฎหมายอาญาด้วยมันเต็มไปหมดอ่ะมันมีพรบกี่ฉบับอ่ะ
อืมอืม อืม
คือวันนี้สุจริตชนมันต้องต้องหวาดระแวงกับกฎหมายที่มัน
ครับ
เยอะเกินอ่ะดังนั้นผมว่าในมิติกฎหมายก็ต้องแก้อยู่สามเรื่องคือหนึ่งตัวเนื้อหาสาระที่เยอะเว่นเวอร์ซับซ้อนซ้ำซ้อนอันเนี้ยจนกลายเป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการรีดไถ
ฮะ อืม นั่นก็ตัดเครื่องมือไป
ยกตัวอย่างเลยค่ะ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆฮะพรบควบคุมอาคารนี้เป็นต้น
อืม
อืม
หรือพรบการขนส่งทางบกอย่างนี้เอาง่ายๆ อ่ะสองมีอะไรอีกอ่ะอ่านี่คือในในบริบทของกฎสองคือเรื่องของบทกำหนดโทษที่เกินสัดส่วนรถบรรทุกเนี่ยคุณน้ำหนักคุณเกินร้อยกิโลเนี่ย
อืม
พนักงานสอบสวนนี่สั่งริบรถได้นะเขียนได้สำนวนริบรถคันหนึ่งสี่ล้านนะ
ฮะ แล้วก็ไปจอดนานเลย
ถูกอายัดรถถูกอะไรทำไงดีฮะ ถ้าจ่ายเจ็ดหมื่นเขาเรียกว่าการขายสำนวนใช่ไหมก็เปลี่ยนจากพนักงานขับรถกลายเป็น ไอ้คนขับรถกันนะเช่ารถมาขับ
โอ้
เจ้าของรถก็สามารถที่จะเอารถกลับไปวิ่งได้ นี่ก็เงิน เจ็ดหมื่น ก็บอกว่าได้ทั้งตัวตำรวจด้วยและอาจจะต้องส่งถึงอัยการบางท่านด้วยเพราะกลัวว่าอัยการเดี๋ยวจะอุทธรณ์
โอ้
มันเป็นระบบไปหมดนึกภาพไหมครับนี่คือเรื่องที่บทกำหนดโทษที่เกินสัดส่วนไม่ก้าวหน้า
โหนี่เป็น เป็นลูกโซ่ไม่ใช่แค่สติกเกอร์อย่างที่
อ่า ไม่ใช่ก็เกินเกินร้อยกิโลก็ปรับไปก็หมดเรื่องถูกไหมฮะ
เออ
สามที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการให้ อำนาจหรือการให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจ
ครับ
แบบล้นเกินเอาง่ายๆครับ อี ไอ เอ เป็นต้น
อืมอืม
เอาการตรวจแบบ อี ไอ เอ ตามอาคารสิ่งปลูกสร้างเนี่ย อี ไอ เอ นี่ใช้ดุลพินิจล้วนๆนะ และหลายครั้ง ถูกตั้งคำถามโดยหลักวิศวกรรมโดยวิศวกรด้วยซ้ำไปว่า
ฮะ
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยคุณลองคุณลองดูรายงาน
อืม
อี ไอ เอ เดี๋ยวบางครั้ง
ครับครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องการใช้ดุลพินิจล้วนๆอ่ะ
เราเคยนำเสนอบ่อยเหมือนกันฮะ
ถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยมันก็ต้องแก้กฎหมายทั้งเรื่องสามส่วน
ครับ อืม
และอีกส่วนหนึ่งผมว่าอาจารย์พูดแล้วคือการใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ค่ะ
ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพด้วยและก็สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของการเก็บสวยหรือเรียกรับผลประโยชน์ได้ด้วยผมคิดว่าสามเรื่องเนี่ยจะต้องทำพร้อมกัน
คือกันคนออกไปเลยเอาเทคโนโลยีมามาครอบใส่
อืม
ใช่สามเรื่องสมมติว่าผมเป็นสามเรื่องคือเอาระบบคุณธรรมคืนเข้าสู่ระบบการแต่งตั้งโยกย้ายซะ
อืม
อืม
สองการแก้ไขกฎหมายลดกฎหมาย
ค่ะ
นะแล้วก็สุดท้ายคือเอาเทคโนโลยีมาใช้เลิกเลยครับจำได้ไหมที่สนชเคยบอกผลงานเขาว่าผ่านมาไม่กี่วันหรือผ่านมาไม่กี่คืนออกกฎหมายเป็นร้อยฉบับไอ้นั่นน่ะคือเป็นภัยของต่อประเทศชาติบ้านเมืองเลย